แม่คอง
ห่วยแม่นหยังบุญคือหน้าตาตื่นมาแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยขี่รถมาดีๆเลยถืกเขายิงแหมซวยคัก
เอ้ายิงจังไดเดี๋ยวนี้
ห่วยเขาเอาปืนนี่แล้วยิงเกือบบ่รอดจังวะ
ว้ายแม่นผู้ใดมาสร้างเฮ็ดไปทั่วทีปแท้เดี๋ยวนี้คือจังไดคือสิมายิงง่ายยิงได้แท้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
นี่แหมอยู่หน้าวัดนี่แหม
โตไปอีหยังเขาคือได้ยิงโต
โอ้ยกลับไปส่งน้ำสาลายแดงเด้สบู่เหยื่อไฟชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซน 085-647-1234 โทรมาสั่งกะแลนไปส่งคนทำมาหากินเนาะกลับออกมาแล้วมายืนถ่ายอยู่ข้างถนนซุ่มมือปืนนั่น
ปาดมาเป็นตาย้านแท้จำหน้ามันได้อยู่บ่ล่ะ
จำได้เบิดมันอยู่หันละเดียวนี่กลับไปแก้แค้นมันก็น่าหือผู้ใดขายปืนแน่วะ
ว้ายตัวอย่าไปเฮ็ดทั่วทีปได้เป็นหยังมาติดคุกได้ไปฆ่าเขาตายน่ะเศร้าเศร้าเศร้าบักหลาอย่าไปคิดจังซั่น
ห่วยมันยิงข่อยก่อนแหมคันข่อยเป็นหยังไปไผสิรับผิดชอบล่ะเบิ่งก็หน้าร้านแถวนี้บ่มีบ่หือ
โอ้ยร้านใดสิขายปืนมาสร้างว่าแท้เดี๋ยวนี้
มีเห็นคนซื้อหลายอยู่บอกใหญ่ๆใส่น้ำได้หลายๆน่ะมึงหงายทวนแต่ละบัดนี้
สร้างว่าแท้ บอกใหญ่ๆใส่น้ำได้หลายๆ
เหรอ
ว่าอยู่นี่ปืนอีหยังนี่
ปืนสีดน้ำก็ยังวะ
โอ้ยบักผีกัดกลับมาเมืองกูละตกอกตกใจเบิดกูละว่ามันมีเรื่องมีเล่าสันดอก
มีเรื่องมีเล่าจังไดคนสิไปเล่นสงกรานต์เนาะยิงก็ยิงใส่เบ้าตาข่อยเว้ย กลับไปนี่ละมึงตายแท้แต่หูมึงเน่าเลยล่ะ
โอ้ยปวดหัวเด้คืนนี้ฉลองหนักไปหน่อยโอ้ยโอ้ยวินวินวินบ่ได้กินโดนล่ะบัดมากินนี่คือเมาคักแท้วะเปิดฟังรายการบุญมากันนะตลกพญาฮิโนเล่นไปวะ
โอ้ยจะมันคือกัน
มาล่ะตัวนี้
ปานนั้นน่ะมา
คืนบุญมานี่ฟังดีดีตัว
เว้าให้ฟัง
หัวอยู่บดมือ
ก็
อันนี้ก็หลวงพ่อเหี่ยว
เจ้านี่แหล้ว
เป็นแต่อยากหัวคัก
เฮ็ดจังไดบาดนี้
กำปั้นใส่คุ้มตามหล่นนะ
สาธุ กำปั้นใส่คุ้มตามันโลด
เออ มันตัวมันสิแล้ว
ห่วยเฮ็ดอีหยังคือหัวสุอุกสุอุยแท้
เอาเจ้าไปหยังเจ๊แดง
โอ้ยมาแต่เฮือนพญาฮิโนไปเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันเอตาแซน 0856471234 โทรไปมื้อเช้านี่เราบอกให้เขามาเอาเองโลดเขามาเอาเองโลดว่าซั่นมึงบ่ได้ไปไสบ่ช่วงนี้ไกลไปไกลมาก็เห็นอยู่แต่บ้านวะคนบ่อึดเงินใส่เนาะ
โอ้ยสาธุเอ้ยเอ้ยให้มันมีเนี่ยท้อเงินทองหั่นจักสิไปเฮ็ดหยังดอกซุมื้อนี่
โอ้ยแม่นอยู่ดอกกูก็อึดคือกันหั่นล่ะ
สิไปหารับจ้างรับบายก็จักสิไปเฮ็ดอีหยัง
เนาะ
สิไปเฮ็ดก่อสร้างคนงานเขาก็เต็มสิไปขายของตลาดก็บ่มีหม่องขายจักสิสู้เขาได้บ่
เออ
สิกรีดยางก็บ่มีสวนยางนำเขา
บ่
สรุปแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกอยู่มันจังซี่เป็นอีน้อยคือเก่านี่ล่ะดีแล้วข่อยว่าหั่น
เนาะวือ เป็นอีน้อยคือเก่าดีแล้ว
เออ
แม่นแล้วมึงมีเงินใช้กูนี่แหล้วบ่มี มึงเขาเอาได้แล้ว
โอ้ยไผสิมีเนาะแม่เอ้ยก็ยากคือกันหั่นล่ะก็อยู่ไปใช้ชีวิตไปติล่ะ
เนาะ
สิไปคิดอีหยังไกลแท้ช่วงนี้อย่าคิดวางแผนชีวิตอีหยังมากมาย
เอาสั้นบ่
แค่ตื่นขึ้นมาบ่เจ็บคอ บ่ไอ บ่ไข้ แค่นี้ก็บุญหัวแล้ว
นั่นแล้ว บ่เจ็บคอบ่ไอบ่ไข้กะบุญหัวพอแห้งแล้ว
เออ ความหวังมันมีเท่านั้นอีหลีเนาะบ่ต้องคิดไปไกลอยู่รอดเป็นมื้อเป็นมื้อไปก็ดีพอแห้งแล้วเงินทองหั่นหามื้อใดก็ได้ดอกคันตายก่อนมันสิบ่ได้สิแตกหั่นนา
ยามใดมันจังสิวิตบัดนี้ มันออกไปไสมาไสบ่ได้ก็ย้อนอันนี้ล่ะ ผู้นั้นก็2 ขีด ผู้นี้ก็2 ขีด บางคนก็2 รอบล่ะ โอ้ยเนาะเมื่อยใจนำเด้
เดี๋ยวมันก็หายไป มากินข้าวนำข่อยนี่สิจ่มเฮ็ดอีหยัง
พ่อใหญ่ฮิโนะข่อยมานำเจ้าสองเทื่อแล้วเด้นี่
เอามานำหยัง
สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงข่อยน่ะแหมโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ยามใดจังสิได้ ว่าแต่ของขาดของขาดมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออ มาบ่บ้านนี่ กูก็บ่มีใส่คือกันล่ะอ้น
เอามาละแหม่ถ้า2-3มื้อล่ะ โอ้ย นายเด้
เออเดี๋ยวสิแก้ให้เดี๋ยวนี้ละเอาจักโหล
ก้อนเดียว
สมถาโดนเนาะ ก้อนเดียว
ก้อนเดียวมันก็สบู่ได้ล่ะ เอาไปไล่กับถูเทื่อละก้อนคือเก่าหั่นตัว เบิดแล้วจังมาเอาใหม่บ่ได้ติ
โอ้ยดอกหวกมึงเอ้ยแล้วแต่มาให้กูอย่างดีว่ามันสิซื้อไปเทื่อละ10โหลพุ่น
เอามาละแม่สิขายอยู่บ่นี่
เออ เอาซะเอาโอ้ยขี้ข้านแกะเด้ ลิงบ่โทรมาซื้อเนาะ0856471234นั่นกูจะได้แบกสบู่ก้อนหนึงไปส่งมึงฮอดบ้าน
เอาเมียเจ้าไปไสล่ะฮึช่วงนี้คือบ่เห็นจักเทื่อ
เราก็เมื่ออยู่บ้านแล้วเหรอเด้
เอาอีกล่ะ จังแม่นบ่คาดปะกันเนาะบ่แม่น80รอบแล้วบ่เป็นแบบนี้หั่น
เอากูบ่ได้บอกเล่าไปได้ล่ะ เราอยากไปเนาะ
แม่นบ่บ่แม่นเจ้าไปลักมีเมียน้อยติ
โอ้ย เอาอีกแล้ว กูสิมีมาแต่ไส
คันบ่ซั่นก็ตีกันข่อยว่า
ว่าไปทั่วไผสิไปตีลูกตีเมียเรานี่
มันต้องมีหยังจักอย่างล่ะหมู่เจ้านี่คันบ่ซั่นแล้วบ่เมื่อดุปานนี้ดอก
แต่บ้านก็บอกกับมึงนี่ล่ะอ้นจะว่ากูเบื่อหลายเดี๋ยวนี้หาว่ากูไปมีเมียน้อยไปร้อยเล่นแซ่เล่นสาวกลับมาบ้านน่ะเถียงกับเมียตีกัน โอ้ยจะมันบอกไปทั่ว
ก็สิแม่นความเขานั่นตัว
เอาสิเอากูถามมึงดูเอา
ถามหยัง
ระหว่างผัวตีผัวฆ่ากับผัวมีเมียน้อยนี่มึงสิเลือกเอาหยังเอากูถามมึงดู
โอ้ยก็บ่เอาทั้งสองอย่างล่ะเนาะมีแต่ข่อยสิป๋าหั่นแหล้ว
ป๋าบ่ได้มึงสิป๋าจังไดผัวเมียกันแต่งกันบ่แห้งล่ะการป๋ากันบ่เป็นทางออกที่ดีเด้อ้วน มึงอย่าไปคิดสั่นเพราะสำนั้นเป็นคู่ชีวิตกันแล้วมันต้องซอยกันแก้ไข มันต้องเข้าใจกัน มึงป๋าบ่ได้แล้วมึงก็มีทางเลือกแค่สองทางเท่านั้นระหว่างผัวตีผัวฆ่ากับผัวเอาเมียน้อยมึงสิเลือกเอาหยังเอามึงลองคิดเบิ่งดู
ผัวนี่คันแม่นอยู่นำกันแล้วยังสิมาตีมาฆ่ากันอยู่มันก็บ่แม่นแล้ว
เออ
บางคนหั่นตีเมียน่ะคุ้มตาซ้ำปากแตกไปพุ่นตีคักตีแน่
นั่นแล้ว
จักแม่นฮักกันแนวใด
เนาะ
เกิดมาบ่เคยพบเคยเห็นคนประเภทนี้แสดงว่าทำมาหากินบ่เป็น
มึงว่าบ่
บ่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำ
แม่น
จักหน่อยครอบครัวก็กินแกบละหั่น
เออ
ผู้ชายประเภทนี้ข่อยบ่ให้ผ่านข่อยบ่เอา
แต่มึงเป็นโสดมึงก็ยังเข้าใจ ขอต่อไปดู
ผัวมีเมียน้อยนี่ข่อยคิดว่ามันก็ยังดีกว่าตีขาลูกเมียเด้
อันนี้สัน
เขามีปัญญาเลี้ยงเมียได้หลายคน
เออ
แสดงว่าเขาหูจักทำมาหากิน
แม่นเอาไปอีกก้อนหนึงเอา
ร่ำรวยจนเหลือเงินไปให้ผู้อื่นที่สำคัญเขาก็ยังฮักเฮา
เนาะอ้น
เลี้ยงดูเฮาคือเก่าบ่ได้ปาเฮาเด้
นั่นแล้ว
ผู้อื่นเขาก็โอเคเข้าใจได้ล่ะว่าเฮาเป็นเมียใหญ่น่ะ
โอสวาเนี่ย อุ้ยมันก็บอกถือใจเถอะวะเอายาสีฟันนี่อีกหลอดนึงเอาแถม เอาไปเลยเดี๋ยวกูแกะก่อน
ซื้อสบู่ก้อนหนึ่งแถมก้อนหนึ่งยาสีฟันแอตตาแซนอีกหนึ่งหลอด
เอาไปเลยเด็กๆเดี๋ยวป๋าให้
ขอบคุณค่ะกรณีนี่เขาไปเล่นอยู่ไสกะสร้างเขาก็ฮักลูกฮักเมียคือเก่า
นั่นแล้ว
แบ่งผู้อื่นใส่แน่ก็ดีได้ข่อยว่า
เนาะ
เขาเรียกว่าการกระจายรายได้สู่ชุมชน
ว้า <laughs> เอาสบู่ไปอีกก้อนนึงเอานี่สูตรอาศัยอ้น
ได้อีกก้อนหนึ่งละบัดนี้ ในสองข้อที่เจ้าให้เลือกนี่มีข้อนี้ล่ะดีที่สุดแล้ว
อันนี้สัน
แต่ว่าคันผัวข่อยเป็นจังซี่นี่ข่อยบ่เอาทั้งสองข้อเด้
เอาเป็นหยังอ่ะ
คันมันซัวปานนั้นมีแต่ข่อยสิป้าทิมหั่นล่ะเฮ้ย
ฮะเอา วางสั่นมาเอาสบู่กูขึ้นมาไปสั่น
บ่แถมแล้วแถมเลยพอดีละยาสีฟันข่อยกระเบิดเมื่อก่อน
เอามาขึ้นกูจะก้อนแน่สบู่น่ะนะอีอ้วน อ้วน โอ้ยกระว่ามันบอกเขาคางกูเว้ย อ้วน
ว้ายแม่นยำหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ฮิโนะคือเป็นตาแซ่บแท้วะ
ยำหมักฝรั่งเอาบ่เนี่ยเอา
เออเอามายำน้ำแน่ปากกำลังว่างพอดี
ดีได้หมักฝรั่งเนี่ยงดสูบบุหรี่ก็ได้ปากหอมสดชื่น
เออแซ่บน้ำ <laughs> โอ้ได้การเว้ย <laughs> เอาขายสิเป็นหยังบัดนี้
เอามันเศร้าหวานหลักกระถิ่มตัว สิยำมันติดแขวอยู่นี่บ่
ทิมทั่วที่เว้ยเดี๋ยวคนก็มาเหยียบอีกเฮ้ย
บอกเขาซื้อบีอาร์สตาร์มากินเด้อ
ว้ายไม่ยังมันบีไอสตาร์นั่น
เอาผลิตภัณฑ์บีไอสตาร์นะแม่น้ำมันบ้าพันดวงน่ะ
เออ
เบอร์โทรศัพท์กะ 089 422 3471เด้อ
หมากฝรั่งนี่เวลาเคี้ยวแล้วเจ้าอย่าไปคายถิ่มแม่
เห็นจังได๋สั่น
เก็บรวบรวมกันไว้หลายๆส่งกลับคืนไปโรงงาน
เอาเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังเหรอ
เขาเอาไปผลิตถุงยางอนามัยตัว
ว้า <laughs> แม่นอีหลีเด้อบ่เดี๋ยวนี้
เออแม่นได
โอ้ยามแล้วล่ะเอาไปเฮ็ดถุงยางอนามัยเนาะ <laughs>
เห็นว่ายำแซ่บๆจังซี่นั่นมีประโยชน์ได้
ถุงยางอนามัยใส่แล้วนี่เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ถุงยางอนามัยใส่แล้วก็ทิ่มตัว เก็บไว้ให้หยังสกปรก
ก็เก็บรวบรวมไว้ซั่นตัวส่งคืนบริษัทเขาบัดนี้
ห่วยงานบ่มาสร้างว่าแท้เขาไปเฮ็ดหยังเหรอ
เขาก็สิไปใส่น้ำตาลอัดเป็นหมากฝรั่งแล้วก็ส่งคืนมาให้เจ้าหยำคือเก่านั่นแหละ
ยายโอ้ย
ตุ้ย
ทิ่มดอก ขี้เดียดเด้บาดนี่โอ้
เอาสิเป็นค่าที่ไม่หยังบัดนี้เก็บไว้กันจังวะ เขาจะเอาไปเฮ็ดถุงยางโอ้เท่านี้ไหม
บ่ แล้วแต่มันจะเอาไปเฮ็ดหยังละข้อยเซากินแล้ว
จะฟ้าเศร้าเอาได้สองอันนี่
ยาย ยำโลดเจ้านะ
เอาสิเป็นค่าที่ไม่หยังบัดนี้
โอ้ยฮ้อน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 
มึงมาแต่ไสอ้น
มาแต่ไปซื้อสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงกับพ่อใหญ่ฮีโน่แม่
เอาคือบ่โทรไปสั่งเอา 0856471234 นั่นให้เลามาส่งโลด
โอ้ยซื้อก้อนเดียวหนึ่งเกรงใจเพิ่น
ซื้อก้อนเดียว
แม่น
คือได้มาหลายอันอยู่ซั่นมียาสีฟันแอตาแซนพร้อม
ซุมนี่เลาแถมให้ตั่ว
โอ้ฮะแถมให้
จ้า
ห่วยมึงไปเฮ็ดแนวใดเลาคือแถมให้คักแท้ซื้อสบู่ก้อนหนึ่งแถมสองก้อนยาสีฟันอีกหลอดหนึ่งป๊าด
ข่อยก็มีวิธีของข่อยล่ะแม่ก็เพิ่นสิแจกสิแถมนั่นมันเป็นจั่งซี้ตั่ว
เป็นอิหยังล่ะ
โอ้ยเพิ่นถามอ้นว่าจั่งซี้ระหว่างสามีที่ตีลูกตีเมียกับสามีที่มีเมียน้อยนั่นสิเลือกเอาอันใดเพิ่นว่า
โอ้ยก็บ่เอาหัวห่ามาจักอันละเนาะ
บ่ได้ต้องเลือกเด้เลาว่าอยู่นำกันเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วแหม
สิเลือกเอาหยังวะติ
แม่น
ผู้ชายตีลูกตีเมียนี่มันเป็นคนชั่วตั่วทำมาหากินบ่เป็น
เนาะ
ดูแลครอบครัวบ่ได้เป็นคนบ่มีปัญญาบ่มีความคิดมันเบิดยุคเบิดสมัยมันแล้ว
นั่นแหล้ว
เกิดมากูบ่เคยพบเคยเห็นคันเป็นจั่งซี้กูบ่เอาบ่ผ่านข้อนี้
แม่นแม่อีกข้อหนึ่งเด้ซั้นผู้ชายเจ้าชู้เล่นสาวเอาจั่งใด
ผู้ชายเล่นสาวนี่มันก็ยังไคแหน่อยู่เดะ
แม่น
ถึงความประพฤติมันสิบ่ดีมันก็ยังบ่ได้ตีค่าเฮา
เนาะ
ให้มันเล่นโลดคันมันบ่ขี้คร้านหาเงินนั่นแสดงว่ามันดูแลครอบครัวได้ล่ะ
คิดคือข่อยเลย
ไผก็มักเบิดนั่นล่ะคนเก่งหามาหลายๆหอบมาหลายๆลูกเมียสิได้สบายตัว
ข่อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะถูกใจเพิ่นหลายพ่อใหญ่ฮีโน่นั่นเว้าถูกคิงแถมสบู่
พวนคนชั่วเนาะ
เว้าอีกแถมอีก
บ่
เว้าบาทใดแถมบาทนั่น
เฮ้ยจะแม่นถูกใจหลาย
แถมฮอดยาสีฟันแอตาแซนหลอดหนึ่งพู้นซื้อสบู่ก้อนเดียว
มึงคือบ่ยืนเว้าให้เพิ่นถูกใจคักๆซะหอบมาบัดนี้
ตกลงแล้วได้ข้อสรุปแล้วบ่สิเอาข้อใด
เอาข้อเดียวนั่นละมันไคแน่
เอาข้อสองแม่นบ่แม่
บ่แล้วเอามันตายหั้นนะ
มีเหตุผลเว้ย เอามันตาย
ห่วยมึงสิจ่งไว้เฮ็ดหยังซัวปานนั้นฆ่ามันถิ่มหั้นนะผู้ชายน่ะ
เว้ย ฆ่ามันถิ่ม
เออยังสิมาเว้าดีนำมันอยู่บ่ ทำท่าถามซื่อๆหั่นล่ะพ่อใหญ่ฮิโน่หั่นอันที่เมียหนีไปอยู่บ้านนั่นบ่แม่นหยังนี่หั่นอ้น
แม่นหยังล่ะแม่
เพิ่นไปเล่นสาวหาทางเว้าเข้าข้างเจ้าของซื่อๆนี่ล่ะกูละซัง เพิ่นสิแถมอีกบ่นอสินค้านี่เหรอกูสิไปเบิ่งกันนะเว้าถูกใจเพิ่นฮอดแลงสิบ่ได้หลายอยู่บ่